ผู้เรียนจะถึงขั้นขาดตลาดไหมเพราะว่าผู้เรียนมันเยอะนะค่ะเ้าวก่อนเนประเด็นินถูกและดีอ่ะข้าวผัดอเมริกันอ่ะข้าวกระสุนข้าวโพดแกบอกอเมริกาไม่มีนะค่ะเพราะที่นี่เมืองไทยจะมีข้าวผัดกับมริการก็เหมือนกล้วยแขกเหมือนขนมโตเกียวดีหมดก็ไม่มีค่ะแต่นี่แกบอกว่ามันคือข้าวผัดมะเขือพอนซ่าต้นเขื่อเทศใช่ที่ถึงขนาดผลิตไม่ทันขายนะมันมีประเด็นที่แจ็คสันหวัง ให้สัมภาษณ์กับพูดีให้มันค<า>ู่ห้าตัวเด่นหลายเลงแต่ที่เป็นที่อื่าถึงขนาดสมาคมตัวเรียนไทยเมื่อวานนี้ผมเห็นเพจอยู่<า>เอาคลิปของมูดีไปโพสต่อแล้วบอกเลยนี่เป็นอนาคตนี่เป็นความหวังที่จะเป็นการดึงาาเมรค่าพราะแอคสันหวงังบอกกับผูดีจะรอนๆจนถึงวันสุดท้ายที่ผมอยู่ที่นี่ผมจะกินผู้เรียนทั้งวัน ผมจะไม่กินอย่างอื่นเลยผมชอบทุเรียนมากรสชาติมันท่วมท้นในปากโอ้พระเจ้าผมคิดว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดในโลกนี้โลกนี ian, ้ I weeks, I like So I just kept waiting. Okay, you know what? Until the last day I'm here, I'm gonna eat the whole day. I'm not gonna eat anything but durian. <laughs> yeah, I love durian so much. What do you like about durian? It's just that texture of the creamy and like firm or soft, hard or soft, soft. Soft but, mushy, mushy. But, but you need the some heart on the on the outside. It's just hard. And when you bite it, the, the soft inside, uh, texture just just covers your your mouth. You get me? Like a blanket, like a cushion. Okay, and then it's like cheesy. It's kind of creamy. It's so hard on the outside, cheesy on the inside. Hard on the skin. Hard on the skin. And then when you bite through, it just pops. Oh my god! We should have a durian party. You like oh. durian? I love durians. Really? I love durians so much. I like durian desserts. Really like durian cakes. No, no, like durian, and then they have like an ice cream in the middle with like whipped cream, mm -hmm. and then together it's just. มันครีมมี i แล้วชอบค้ายผมเนี่ยนะก็แบบกรอบนอกนุ่มในใช่ไหมเออมันต้องขอบนอกนุ่มใน